เรียกว่าปัจจุบันประเทศไทย การเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยมันถดถอยจริงๆนะ แต่จะใช้คำว่าวิกฤตเศรษฐกิจหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับมุมมอง ตามหลักวิชาการหรือภาวะของแต่ละอาชีพแต่ละคน แต่ลองดูสิครับตลาดหุ้นน่ะ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งในการลงทุนของคนชั้นกลาง วันนี้เนี่ยโงหัวไม่ขึ้นเลย หรือแทบจะไม่มีความหวังเลยเพราะอะไรไหม เพราะมันไม่มีเศรษฐกิจใหม่ๆเติมเข้าไปเลย มันมีแต่เศรษฐกิจเก่าๆเดิมๆซึ่งปัจจุบันไม่ใช่แล้วประเทศอื่นๆไปเศรษฐกิจทางด้านเทคโนโลยีทางด้านนวัตกรรมทางด้านการแพทย์ชั้นสูงและก็เติมเข้าไปในเศรษฐกิจของเขาไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไม่ว่าจะเป็นจีนสิงคโปร์หรือแม้แต่ยุโรปสหรัฐอเมริกาแต่ประเทศไทยไม่มีเลยหันไปจะฝากเงินแบงก์เป็นไงดอกเบี้ย แต่ติดลบถูกไหมเมื่อเปรียบเทียบกับเงินเฟ้อหรือเราจะไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์สังเกตไหมว่าราคาบ้าน แพงเกินกว่าที่เราจะเอื้อมถึง ดังนั้นเอาดูสภาพแบบนี้ เด็กไทยในอนาคตที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยยากที่จะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเรียนด้วยซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญใช่ไหม เดี๋ยวนี้ คนก็ไม่ส่งลูกเรียนโรงเรียนรัฐบาลไม่ใช่เขามีตังค์จะไปส่งลูกเรียนนานาชาติเอกชนนะ เขาไม่มีตังค์นะพ่อแม่คนไทยนี่โหนเลย เพราะงั้นแล้วเขายืมหนี้ยืมสินเขาเอาบ้านเนี่ยนะครับไปค้ำเพื่อเอาลูกมาเรียนหนังสือเพราะงั้นแล้วนี่บอกได้เลยนี่คือ สถานการณ์ปัจจุบันของมนุษย์คนไทยคนหนึ่งและมนุษย์ที่เป็นพ่อแม่เพราะว่ามันลำบากมากขึ้นทุกวันครับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดรัฐบาลไม่ทำอะไรและปล่อยแบบนี้ประชาชนเนี่ยจะลำบากนะเพราะทุกอย่างแพงไปหมดอันนี้คือที่เราสัมผัสได้ รัฐบาลก็บอกกระทรวงพาณิชย์ออกมาควบคุมหนึ่ง สอง สาม สี่แต่เรายังไม่เห็นน่ะ แล้วอย่างที่ผมเรียนก็คือไปถามใครทุกคนสัมผัสได้ทุกคนว่าวันนี้ของมันแพงขึ้นสัมผัสได้ทุกคนว่าไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราจะเริ่มเอื้อมไม่ถึงขึ้นมาทุกวันทุกวันซึ่งตรงนี้เป็นภัยร้ายแรงจริงๆครับ คือถ้าเกิดตลาดหุ้นจะเป็นอย่างนี้นะ มันก็ไม่มีใครอยากจะมาลงทุน นะครับตลาดอสังหา ก็ไม่บูมเหมือนเก่าแถมราคาก็สูงปี๊ดเลย พอสูงปี๊ด นะครับคนไม่สามารถเอื้อมได้ก็โยงมาถึงธุรกิจของธนาคารในการปล่อยเงินกู้ปล่อยมากไปก็ระวังอีกเพราะงั้นมันเป็นวัวกินหางหมดเลย มันทำให้วันนี้ถ้าเกิดคนพอมี ซื้ออะไรก็ซื้อไปไม่ถึง คนพอมี ไม่กล้าลงทุนในใดๆทั้งสิ้นถูกไหมก็จะเก็บอยู่เฉยๆ เพราะแล้วเศรษฐกิจไทยจะชะลอตัวแน่นอนถ้าเกิดปล่อยแบบนี้ครับ
คือตอนนี้มันมองดูแล้ว เศรษฐกิจบ้านเราเหมือนกับ มันซึมซึม มันจะบอกว่าแย่เลย ก็ไม่เชิง จะบอกว่าดีก็ไม่ใช่ มันเหมือนกับว่าคนขาดกำลังซื้อ คนขาดกำลังซื้อแต่ราคาสินค้าก็สูง มันถึงบอกเฟ้อนิดๆนะติดลบนิดๆนะครับ จริงๆแล้ว เงินเฟ้อนิดๆนี่ในความคิดเห็นผม ซึ่งเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่ก็คิดว่า ประเด็นสำคัญคือว่า ประเทศนี้มันต้องขับเคลื่อนด้วย มีกำลังซื้อ กำลังซื้อมันมาจากไหนมาจากการจ้างงาน ตอนนี้ถ้าพูดถึงเครื่องจักรเครื่องจักรที่พอไปได้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวจำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวนี่เพิ่มขึ้นแต่มันก็จะออกไปสู่ในภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นวันนี้นี่ยังคิดอยู่เหมือนกันว่า เงินเฟ้อสี่เดือนนี่เป็นสัญญาณอะไรในทางเศรษฐศาสตร์นี่ก็เหมือนกับว่า สินค้ามันมีราคา สูงขึ้นไปนิดจริงไหมเพราะสินค้าราคาใช้เงิน จำนวนเท่าเดิมหรือมากกว่าหน่อยไปซื้อสินค้าอย่างนี้เรียกเงินเฟ้อในในสินค้าจำนวนเดิมเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เศรษฐกิจประเทศไทยนี่ต้องได้รับการกระตุ้น กระตุ้นจากไหนแล้วแต่หมายถึงว่าท่องเที่ยวถ้ามันเข้ามาทุกภาคส่วนได้การบริโภคนะพอจะไปบอกดูเรื่องการลงทุนภาครัฐ งบปีหกเจ็ดก็ยังไม่ได้ใช้ งบปีหกเจ็ดก็ต้องไปประมาณเดือนพฤษภาคม เราซึ่งเป็นรัฐบาลเราอยากเห็น คนที่เป็นรัฐบาลอยากเห็นมากที่สุดคือเศรษฐกิจขับเคลื่อน อยากเห็นความเป็นอยู่ที่ดีอย่างตอนนี้อยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนนี้ก็พูดหน้าแล้งไม่ใช่หน้าที่จะเก็บเกี่ยวอะไรถ้าเงินเขาได้จากการ ซื้อขายได้จากการขายสินค้าเกษตรหมดไปแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมา จะเอาเงินที่ไหนมาจับจ่ายใช้สอยเพราะนั้นเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องมีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็เป็นน่ากังวลนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจโลกก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ เรื่องของสงครามก็ยังไม่ไม่ไม่หยุดนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันปีนี้ถ้าเราไม่ลดดอกเบี้ย เราก็จะมีปัญหายาวไปอีกนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับ และที่สำคัญคือการใช้งบของงบประมาณของรัฐต้องต้องต้องรีบออกมา แล้วก็รีบใช้โดยเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องเครื่องยนต์เรามีแค่ไม่กี่เครื่องยนต์หนึ่งงบประมาณของรัฐสองคือท่องเที่ยว แต่ข้อดีท่องเที่ยวเราก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ต้องพยายามรักษาให้ได้นะครับ ตรงนี้ครับต้องถามว่าเราเหมือนพี่ใหญ่เขาไหมเศรษฐกิจเราดีเหมือนพี่ใหญ่ไหมถ้าเศรษฐกิจดีเหมือนพี่ใหญ่ก็ไม่ต้องลง แต่ในเศรษฐกิจเรามันไม่ไม่ดีนะครับ เรายังติดลบเลยเงินเฟ้อซึ่งคนอื่นเขายังเฟ้อบวกอยู่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเราคงไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมาดูว่าคนเราอย่าลืมว่าหนี้สาธารณะเราอ่ะสูงเป็นระดับต้นๆของโลกนะเอ้ยโทษหนี้หนี้ครัวเรือน เราสูงเป็นระดับต้นๆของโลกนั่นคือประชาชนเป็นหนี้เยอะมาก เพราะฉะนั้นการลดดอกเบี้ยลงมา มันจะทำให้ทุกคนค่าใช้จ่ายน้อยลง นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องกระตุ้น นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนคนอื่นเขาหนี้หนี้ครัวเรือนเขาไม่ได้สูงเท่าเรานะครับหนี้สาธารณะเขาสูงเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่หนี้ครัวเรือนเนี่ยสำคัญ วันนี้เนี่ยลองการลดดอกเบี้ยเป็นเรื่องที่เราต้องรีบทำเร่งด่วนเลยครับเอ่อจะวิกฤตมากไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ จะไม่เหมือนต้มยำกุ้งสมัยก่อน แต่ว่ารากหญ้าวิกฤต คราวนี้คนรากหญ้าคือคนส่วนใหญ่วิกฤตเนี่ย มันประเทศอาจจะดูไม่วิกฤต แต่รากหญ้าวิกฤตมันจะทำให้ ปัญหาของเศรษฐกิจเราก็จะจะแก้ได้ยากขึ้น คือช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่จริงๆการกระตุ้นการบริโภคข้างในที่ให้มีกำลังซื้อมันสำคัญนะครับ คนไทยเราต้องมีกำลังซื้อด้วย ไม่ใช่หวังกำลังซื้อจากคนต่างชาติ ถ้าหวังกำลังซื้อจากต่างชาติ เวลาเขาหายไปเราเหนื่อยนะครับ เราต้องทำไงให้คนไทยมีกำลังซื้อ นั่นคือตัวเศรษฐกิจ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นฐานใหญ่ของเราตั้งหลายล้านบริษัทเนี่ยให้เขาโตขึ้นมาให้ได้
จริงๆ ถ้าในเรื่องของมวลรวมของประเทศเนาะอย่างพี่เอ่ออยู่กรุงเทพเงี้ยพี่ก็จะเห็นปัญหาของระดับใหญ่นะครับแต่ถ้าลงไปในระดับเล็กๆอย่างอย่างผมเนี่ยผมก็เป็นพรรคการเมืองนะครับของคนอีสานเป็นพรรคของคนอีสานเนาะเราก็ไม่ได้ลืมท้องถิ่นในขณะที่เราลงไปในท้องถิ่นเนี่ยเราลงไปดูพื้นที่เนี่ยปัญหาเรื่องอะไร สิ่งหนึ่งที่สำคัญของพี่น้องประชาชนทุกคนตอนนี้คือบ้านไหนไม่มีหนี้บ้างมีไหมลงไปตรงไหนผมจะถามตลอดว่าเอ่อใครไม่มีหนี้ไผบ่มีหนี้ยกมือขึ้นนะครับไม่มีใครไม่ยกนะครับเพราะว่าทุกคนยกหมดทุกคนมีหนี้หมดเพราะฉะนั้นหนี้สินเนี่ยเกิดมาจากอะไรบ้างหนึ่งหนี้สินของเอ่อเกษตรกรที่ไปกู้มา ลงทุนในการปลูกข้าวปลูกอ้อยยางพาราปลูกมันสำปะหลังแล้วปรากฏว่าพอไปเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าต้นทุนทางการเพาะปลูกเนี่ยต้นทุนปัจทางการผลิตเนี่ยมันสูงนะครับเช่นปุ๋ยนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองพอปุ๋ยแพงเสร็จปุ๊บนะครับก็ลามไปอย่างอื่นๆนะครับเช่นแหล่งที่ดินไม่มีที่ดินต้องไปเช่าเขาอยู่เลยเพราะไม่มีที่ดินก็ต้องไปจ่ายค่าเช่าที่ดินด้วยนะครับสามในเรื่องของแหล่งน้ำแหล่งน้ำก็มีปัญหาในเมื่อแหล่งน้ำมีปัญหาก็ปลูกอะไรได้ผลผลิตไม่งามไม่สวยได้ productivity นะครับหรือ คุณภาพเนี่ยน้อยลงเพราะฉะนั้นการขายให้ได้ราคาก็น้อยลงนะครับพืชทุกตัวเลยพอรายได้เนี่ยไม่พอกับรายจ่ายแน่นอนครับก็เกิดปัญหาหนี้สินมากขึ้นพอเกิดปัญหาหนี้สินมันก็พัวพันไปเลยนะครับว่า เป็นหนี้ทั้งทุกอย่างเลยสถาบันการเงินนะครับทุกอย่างเลยที่ก็ไปเข้าแล้วก็โดนยึดแล้วขนาดเช่าไม่มีที่แล้วก็ยังเป็นหนี้นะครับทั้งที่หนี้นอกระบบด้วยหนี้ในในครัวเรือนด้วยก็สูงมากเพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่ใช่แต่คนกรุงเทพที่เป็นหนี้อย่างเดียวนะครับคนที่จะตายก่อนและมีปัญหามากที่สุดก็คือพี่น้องที่เป็นเกษตรกรที่อยู่ใน พื้นที่ห่างไกลและรายได้น้อยนะครับณวันนี้เราก็มานั่งดูซิว่าเราจะทำยังไงให้แก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนนะครับให้แก้ไขปัญหาในการที่จะไปส่งเสริมให้ความรู้เขาจริงๆผมมองว่า ข้างบนนะครับจะดีได้หรือไม่ได้นั่นอยู่ที่ข้างล่างข้างล่างเป็นฐานให้กับข้างบนถ้าข้างล่างไม่ดีเศรษฐกิจหรือมวลรวมของการบริหารประเทศมีปัญหาแน่นอนนะครับเราจะคำนึงถึงท่อนกลางกับท่อนบนนะครับแต่ว่าท่อนล่างเนี่ยจะถูกละเลยเพราะ มีคนบอกไว้ว่า ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับณวันนี้เรามาดูในกระดูกสันหลังน่าจะหักหมดเรียบร้อยแล้ว
ที่จริงผมเองไม่ต่อต้านเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องเทคโนโลยีนะ สำหรับส่วนตัวนะเพราะประเทศมันต้องเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ย หาเสียงไปแต่ไม่ตกผลึกไง เทคโนโลยีเนี่ยไม่ควรรังเกียจนะเทคโนโลยีทางด้านดิจิตอล digital wallet เนี่ยที่เป็นเทคโนโลยีที่ต่างประเทศใช้กันและเป็นอะไรที่หลีกหนีไม่ได้วันหนึ่งแต่บังเอิญเนี่ย รัฐบาลไม่ตกผลึก หรือไม่มีความรู้เพียงพอในระดับชั้นผู้นำเนี่ย ทำให้การสื่อสารออกไปเนี่ย คนก็ไม่เชื่อถือหรือไม่มีแนวร่วมเพียงพอ มันก็ไม่สามารถผลักดันอะไรออกไปได้อันนี้เป็นจุดอ่อนของรัฐบาลแต่ว่าเทคโนโลยีของมันไม่อยากให้คนไปว่าว่าเทคโนโลยีมันไม่ดี ผู้ใช้เทคโนโลยีมากกว่าไม่ตกผลึกไม่มีกระบวนการในการสื่อสารไม่มีการจัดการเพียงพอในการนำเทคโนโลยีไปใช้ ให้ประชาชนส่วนใหญ่ ยอมรับเท่านั้นเองครับประเทศยักษ์ใหญ่เขาก็กู้นะ เพราะงั้นการที่จะมาตะโกนบอกไม่กู้ไม่กู้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะ หลักการกู้เนี่ยทุกคนบอกได้ว่ามันมีเพดานไหม เพดานนี้มาจากสภาพ จี ดี พี ความคล่องตัวในเศรษฐกิจกระเป๋าตังค์ที่เรามีอยู่เงินเซฟนะครับของประเทศอยู่ถูกไหม กับความสามารถ productivity ของประเทศ ถ้าเกิดประเทศมี productivity ดี ใช่ไหมประชาชนมีทักษะที่ดีการเติบโตของตลาดหุ้นของอะไรดีกู้ก็ไม่ต้องกลัว เพราะอเมริกาก็กู้ ถูกไหมไม่กลัวแต่ถ้าเกิดปัจจัยอื่นๆแล้วเนี่ย มันมันถึงเพดานแล้วการกู้ก็อาจจะเป็นอันตรายเหมือนกันก็อยู่เท่านี้แหละครับผมเชื่อว่าคนรับผิดชอบดูตรงนี้แล้วก็อยากจะให้อย่าคิดแต่เรื่องกู้อย่างเดียวเพราะเมื่อกี้พูดไปแล้วใช่ไหมมันมีหลายวิธี ผมอยากจะบอกเลยว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยพึ่งพาอะไรแบบง่ายๆเกินเนี่ยท่องเที่ยว ถ้าเกิดไม่มีปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาสงครามท่องเที่ยวก็พังอีก นะครับ ไปขายของง่ายๆที่จริงแล้วเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเฟื่องฟูได้ควรจะมาลงทุนกับทักษะของคน ที่เป็น productivity ทางด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีซึ่งเรื่องนี้ไม่เคยมีใครพูดเลยเพราะพอพูดเรื่องเศรษฐกิจปั๊บแจกเงิน นะครับเงินเฟ้อที่จริงต้องคิดอย่างเดียวว่าเศรษฐกิจมันจะดีได้มันมาจากมนุษย์เพราะเป็นมนุษย์เนี่ย เป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจถ้าเกิดสร้างคนไทยให้เก่งมีทักษะที่เก่งเนี่ยนะแล้ว generate สร้างเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูงได้แบบนี้ประเทศไทยถึงจะรอด อยากให้เหมือนกับประเทศเกาหลีอยากให้เหมือนกับญี่ปุ่นยุโรปอเมริกาเพราะเขาเน้นสร้างคนมาสร้างเศรษฐกิจไม่ใช่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วมาสร้างเศรษฐกิจหรือมากู้หรือมาจักกะลิ่งกันแบบนี้แบบนี้มันก็ได้แค่ชั่ว พักชั่วคราวและอาจจะมีผลกระทบระยะยาวได้
คือการเป็นหนี้นี่เป็นเรื่องที่พึงระวัง แต่จริงๆการทำ อะไรแล้วแต่รัฐบาลก็มีกฎหมายควบคุม มีพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง ใช่ไหมครับ มีกฎหมายหลายส่วนดูแล แล้วก็จริงๆแล้วเราก็ต้องพยายามคิดในเชิงที่บวกด้วย คือต้องระวังแต่ว่าการก่อหนี้อย่างที่บอกอะเราลงเราก่อหนี้มาเพื่อสร้าง ฐานะเปรียบเป็นเอกชน หรือคนธรรมดาเอาหนี้มาเพื่อสร้างฐานะ บริษัทก่อหนี้มาเพื่อลงทุนเพื่อให้รายได้เพิ่มขึ้น ก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เพียงแต่ว่าก็อย่าให้มีการทุจริต ให้ระมัดระวังในในระบบ ตอนนี้เขารู้สึกว่ารัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็บอกว่าจะมีกรรมการมาดูแลว่า อย่าให้ไปพูดง่ายๆว่าเอาไปขาย อันนี้เขาเรียกระมัดระวัง เพราะว่าการเอาเงินพรบกู้เงินมาห้าแสนล้าน ก็ต้องมาใช้อยู่ดี
เรื่อง Digital Wallet ผมว่าเป็นหนึ่งในในในมาตรการที่กระตุ้นนะครับ แต่จะดีไม่ดีต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับ แต่ว่าต้องมีมาตรการใหญ่ ๆ เข้ามาเราอาจจะต้องทำเรื่อง infra มากขึ้น เรื่องโลจิสติกมากขึ้น เพื่อให้ทุกคนลดต้นทุนเดินทางกันได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ขนส่งได้เร็วขึ้น พวกนี้เป็น infra ใหญ่ที่เราควรจะลงทุนนะครับ
การที่รัฐบาลนะครับจะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนโยบาย Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาท ตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้ติดขัดนะครับผมมองว่าก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับพี่น้องประชาชนอยากให้พี่น้องประชาชนได้แน่นอนมีพี่น้องประชาชนอ่ะอยากได้อยู่แล้วเพราะว่าเขามองว่าวันนี้หนี้สินเยอะนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับส่วนตัวผมเองนะผมก็มองว่าเราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของ เอ่อวินัยการเงินการคลังว่ามันจะไปกระทบกับการใช้เงินของของประเทศไหมนะครับเราจะใช้เงินยังไงให้ถูกที่ถูกทางนะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและประหยัดงบประมาณมีประโยชน์ด้วยให้กับพี่น้องประชาชนแล้วเกิด Impact นะครับเกิดผลกระทบให้กับคนทั้งประเทศจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่ที่เราต้องคำนึงและเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงถ้าเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง ปัจจัยทางด้านการผลิตไปลดต้นทุนให้เขานะครับให้ส่งเสริมเขายกระดับความรู้ของเขาในการที่จะไปเพาะปลูกพืชตัวไหนให้ได้ผลประโยชน์ให้ได้ผลผลิตเยอะนะครับหรือเอ่อจะทำการตลาดยังไงขายของยังไงให้ได้ราคาอะไรเงี้ยหรือจะไปส่งเสริมอย่างที่ผ่านมานโยบายไร่ละ หนึ่งพัน บาทชดเชยใช่ไหมครับอันนี้เขาอยากได้มากนะครับถ้าตอนนั้นถามเลยนะนโยบายสองตัวนี้ไม่มีนะครับนโยบายตัวหนึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตเขาโดยตรงเรื่องของการเพาะปลูกเรื่องของเกษตรเนี่ยกับนโยบายตัวหนึ่งเป็นเงินที่ให้เขาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าให้เลือกระหว่างสองใดอันใดอันหนึ่งเนี่ยเขาไม่เลือกหรอกครับเขาอยากได้หมดนะครับแต่ถ้าถามว่าความจำเป็นแน่นอนครับเขาจะบอกว่านโยบายไร่ละ หนึ่งพัน บาทเพราะมันเกี่ยวกับชีวิตของเขาเพราะว่าเขาทำเกษตรเขาเป็นเกษตรกรนะครับเขาทำการเกษตรกรรมอย่างเงี้ยเขาก็ต้องอยากได้อันนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ เราก็ต้องดูแล้วว่า ช่วยเหลือยังไงนะครับให้เขารู้สึกว่า เราให้เบ็ดนะครับไป ตกปลานะครับไม่ได้ให้ปลาไปไปทานเลยก็ต้องสอนให้ให้พี่น้องตกปลาเป็นด้วยแล้วก็ให้ยั่งยืนตรงนี้เป็นเรื่องที่ผมมองว่าเขาก็มองว่าเออมันเป็นการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนนะครับแต่วันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันก็วิกฤตเศรษฐกิจจริงๆนะครับเราก็ต้องก็ต้องช่วยรัฐบาลมีนโยบายอันนี้ขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับตัวผมเองอ่ะก็เห็นด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทำให้เกิดขึ้นจริงแล้วทำให้ให้รอบคอบโดยที่ไม่กระทบ เศรษฐกิจแล้วก็ เงินของประเทศ